สวัสดีค่ะ วันนี้มนตราพยากรณ์นะคะ จะมาทำนายดวง รายวันประจำเดือนเมษายนนะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการดูดวงของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ทางผู้ทำนายจะตัดไพ่แล้วก็เลือกไพ่แล้วก็ไปฟังคำทำนายกันเลยนะคะ ก่อนดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นค่าครูค่าทำนายให้กับทางช่องมนตราพยากรณ์ด้วยนะคะ ไปเลือกไพ่กันเลยค่ะ เราก็ได้ไพ่มาแล้วนะคะเราจะเปิดนะคะอันนี้คือตำแหน่งที่หนึ่งที่สองนะคะที่สามนะคะที่สี่ที่ห้านะคะใช้ไพ่ยิปซีห้าใบในการทำนายดวงของคนเกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนเมษายนนะคะเดี๋ยวไปดูไพ่ใบแรกที่ได้เลยค่ะ โอ้ใบแรกดีนะคะ ใบแรกนะคะได้ไพ่ The Emperor นะคะ The Emperor ก็คือไพ่แห่ง จักรพรรดินะคะเดี๋ยวไปฟังคำทำนายไพ่อันนี้กันค่ะ แล้วก็มาดูไพ่ใบที่สองนะคะ ใบที่สองได้ไพ่ห้าเหรียญค่ะ ใบที่สาม ได้ไพ่เจ็ดดาบนะคะ อืม ใบที่สี่ล่ะ The Hermit นะคะ อ่าใบที่ห้า ได้ไพ่ หกเหรียญนะคะ ก็ คำทำนายโดยรวมของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ โดยทั่วไปนะคะคนเกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้นะคะจะเป็นผู้ที่กำลังรอโอกาสอยู่นะคะและก็จะมีข่าวดีมาถึงนะคะ ตอนนี้คุณมี มีเรียกว่ามีไฟแรงล่ะค่ะในการทำทุกอย่างพร้อมจะขับเคลื่อนนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจ อย่างเร่งด่วนนะคะคล้ายๆว่าเงื้อง่ารออยู่นะคะ แต่ถามว่าคุณจะประสบความสำเร็จไหมเรียกว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำนะคะแล้วก็มีเกณฑ์เดินทางเข้ามาด้วยนะคะ ส่วนการงานนะคะพร้อมจะไปต่อนะคะแม้จะมองไม่ค่อยเห็นทาง นะคะ ก็ยังจะสู้ต่อนะคะ ช่วงนี้เรียกว่าถูๆไถๆไปก่อนนะคะ เออ ก็ ระวังปัญหาเรื่องสายตานะคะในที่ทำงานนะคะส่วนการเงินนะคะมีเหตุฉุกเฉินให้ต้องใช้ค่ะโดยเฉพาะกับเด็กบริวารนะคะ อ่านะหรือก็จ่ายค่ารักษาพยาบาลนะคะหรืออาจจะต้องสงเคราะห์ญาติมิตรที่ลำบากนะคะจะมีคนมาให้ช่วยเหลือนะเรื่องเงินช่วงนี้นะคะ สุขภาพนี่ก็ระวังเรื่อง นั่งนานเกินไปแล้วก็น้ำหนักเกินนะคะระวังโรครุสีดวง นะคะส่วนความรักนะคะ คนโสดก็ก็ยัง ดูอกดูใจกันอยู่ละค่ะกำลังจุดตะเกียงสองทางอยู่นะคะ ก็มีการแอบชอบแอบปิ๊งใครเขาอยู่นะคะแต่ก็เขาไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดที่เห็นนะคะคนวันอาทิตย์นะคะสิ่งที่เห็นไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะคะความรักครั้งนี้นะคะ ก็ ยังอยู่ในช่วงที่กำลัง มองหามองหาไปก่อนนะคะ สารสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะก็จะมีปัญหาอีกแล้วค่ะคาราคาซังนะคะหาทางออกร่วมกันอยู่นะก็ถ้าช่วงนี้ก็ ยังมีปัญหาเรื่อง ความเข้าใจกันนะคะก็ยังมีแก่ก็ยังคนที่มีแฟนแล้วยังมีคนมาแอบชอบอยู่นะคะ ก็ความรักก็คุยคุยกันต่อไปก่อนค่ะแต่ก็ บางคนก็อาจจะถึงทางตันนะคะ ส่วนภาพรวมเดือนเดือนนี้ของคุณนะคะถือว่าดีแหละค่ะนะ ถือว่ามีโอกาสได้มีโชคมีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะสุขภาพก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเพียงแต่ว่า อาอาจจะมีปัญหาเรื่องน้ำหนักส่วนเกินหรือว่านั่งนานปวดหลังเป็นริดสีดวงนะคะอย่าอย่าขี้เกียจไปเข้าห้องน้ำนะคะปวดอะไรให้รีบไปส่วนความรักก็ยังอยู่ในระหว่างจุดตะเกียงงมหาทางอยู่นะคะสิ่งที่เห็นอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ช่วงนี้รักใครชอบใครเผื่อใจไว้ก่อน อันนี้ประจำ ดวงของคนเกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนเมษายนก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะก็ถือว่าได้ไพ่ดีระดับหนึ่งแหละค่ะเดือนนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จย้ำนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะแต่ก็ ให้ระวังเรื่องเงินทองกับการจับจ่ายการใจดีเกินเหตุแค่นั้นเองนะ ก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมแหละค่ะที่รับชมคลิปนี้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดคำทำนายถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นค่าครูให้ผู้ทำนายด้วยนะคะและพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไพ่